เรื่องย่อละครเรื่องพรหมพยศ อี พี ที่ แปด ออกอากาศวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า น้ำอบรับบทโดยวินนี่ผิวทอง พยายามออดอ้อนขอให้ก้าน ที่รับบทโดยมิกค์ทองระย้า บอกพี่เขยของเขาที่เป็นบก.ให้เอาเธอลงปกหนังสือพิมพ์แบบน้ำหอม ซึ่งรับบทโดยชนกนันท์เสนปิ่นบ้าง แต่พอรู้ว่าวันแต่งงานของน้ำหอม พี่เขยของก้านจะไม่มา น้ำอบจึงคิดที่จะเปลี่ยนเป้าหมายมาสนใจปลัดขจร ที่รับบทโดยพีรวัฒน์กุลนันท์วัฒน์แทน วันต่อมาน้ำอบจึงได้ขอตามน้ำหอมและสมนึก ที่รับบทโดยชาคริตบุญสิงห์ มาแจกการ์ดงานแต่งที่บ้านของกำนันบูรณ์ รับบทโดยขจรศักดิ์รัตนนิสัย เพื่อหวังจะเจอกับปลัดขจร ทางด้านแป้งร่ำ รับบทโดยชยิสราวัฒนนาวิน เมื่อรู้ว่าน้ำอบกลับมาสนใจปลัดขจรอีกครั้ง จึงได้วางแผนจะกระชากหน้ากากให้น้ำอบรู้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ แป้งร่ำทำทีเข้าไปโปรยเสน่ห์ใส่ และได้นัดแนะปลัดขจรให้มาหาที่บ้านตอนค่ำๆ เพื่อหวังจะให้น้ำอบมาเห็นความเจ้าชู้ด้วยตาของตัวเอง ติดตามชมความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในละครเรื่องพรหมพยศ ตอนที่ แปด ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ชมสดบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม และสามารถรับชมละครย้อนหลังบนแอป True Vision Now